สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Sara D วิถีเกษตรกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ภูมิใจนำเสนอ
การจัดการดินเปรี้ยวจัดเพื่อปลูกปาล์มน้ำมันตอนที่สอง การจัดการธาตุอาหารปาล์มน้ำมันในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด จากตอนที่แล้วนะคะ เราได้ทราบแล้วว่าปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่สามารถเจริญเติบโต และให้ผลผลิตได้ดีในพื้นที่ดินเปรี้ยวจัด และเป็นพืชที่ต้องการธาตุอาหารสูง จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกชนิด และอัตราที่เหมาะสม เพื่อให้ปาล์มน้ำมันเจริญเติบโตดี ทนทานต่อโรคและแมลง สามารถให้ผลผลิตตอบแทนสูงในเชิงเศรษฐกิจ ซึ่งการจัดการปาล์มน้ำมันจะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ การใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันจะแตกต่างกันตามช่วงอายุของปาล์มน้ำมัน โดยจะแบ่งเป็นช่วงก่อนให้ผลผลิต และปาล์มน้ำมันให้ผลผลิตแล้ว การใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันก่อนให้ผลผลิต ในช่วงอายุ หนึ่งถึงสาม ปีแรก สามารถใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำ โดยใช้ปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ และ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เพื่อเพิ่มไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมในดิน รวมทั้งใส่กลีเซอไรด์และโบเรต ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ให้แมกนีเซียมและโบรอน ซึ่งอัตราการใส่และการแบ่งใส่ในแต่ละช่วงอายุตามตารางที่ปรากฏอยู่ค่ะ การใส่ปุ๋ยปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตแล้ว เน้นการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งทำได้โดยการเก็บตัวอย่างดินภายในแปลงปลูก มาวิเคราะห์ธาตุอาหารหลักในดิน ผลวิเคราะห์จะทำให้เราทราบว่า ภายในแปลงมีปริมาณธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม อยู่ในระดับสูง กลาง หรือต่ำ เมื่อเทียบกับค่ามาตรฐาน เมื่อทราบระดับธาตุอาหารในดินแล้ว สามารถใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มปริมาณไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ในดินให้เหมาะสมตามตารางที่ปรากฏ รวมทั้งใส่กลีเซอไรด์อัตรา ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่ง กิโลกรัมต่อต้นต่อปี และโบเรต อัตรา แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กรัมต่อต้นต่อปี โดยแบ่งใส่ สาม ครั้งต่อปี อาการความผิดปกติของปาล์มน้ำมัน อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ธาตุอาหาร อากาศ น้ำ ดิน โรค และแมลง แต่ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างอาการผิดปกติที่เกิดจากการขาดธาตุอาหารได้แก่ ไนโตรเจน ใบมีสีเหลืองซีด โดยเฉพาะทางใบล่าง ใบมีขนาดเล็กลง ถ้าหากขาดรุนแรง ใบจะมีสีเหลืองทั้งต้น ฟอสฟอรัส ทำให้ชะงักการเจริญเติบโต ทางใบสั้น ลำต้นมีลักษณะรูปทรงคล้ายพีระมิด ขนาดของทลายปาล์มเล็กลง โพแทสเซียม พบในใบย่อยของทางใบล่าง ใบมีจุดประสีส้ม ถ้าอาการขาดรุนแรง จะพบเนื้อเยื่อตายบริเวณของจุดสีส้ม และขอบใบแห้ง แมกนีเซียม ใบย่อยของทางใบล่าง จะมีสีเหลืองเริ่มจากปลายใบ และขอบใบ บริเวณที่มีสีเหลืองจะเห็นชัดเมื่อถูกแสงแดด โบรอน เกิดในใบแก่ แสดงอาการใบหยิก ผิวใบไม่เรียบ ใบผิดรูปร่างในใบที่อ่อน ปลายใบย่อยจะงอเป็นรูปตะขอ ลองสังเกตกันดูนะคะ ในแปลงปาล์มน้ำมันของท่าน มีอาการเหล่านี้อยู่หรือเปล่า หากมีให้รีบแก้ไข เพราะปาล์มน้ำมันได้รับปุ๋ยวันนี้จะเห็นผลปีหน้า เพียงเท่านี้ ปาล์มน้ำมันก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีในดินเปรี้ยวจัด มีผลผลิตที่มีคุณภาพ ผลผลิตเพิ่มขึ้น สามารถลดต้นทุนการผลิตได้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ เจ็ด สาม หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หรือ เฟซบุ๊ก ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
หลังจบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ